เราใช่ไหมคะเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ โหตื่นเต้นมากๆ แล้วก็แบบรู้สึกขอบคุณ แล้วก็พี่ๆทุกคนเลยค่ะ
เมื่อยอ่ะ
ที่แบบเลือกหนูมาเล่นเรื่องนี้ เพราะว่า อย่างที่หนูพูดตลอดเลยว่าหนูก็แบบใหม่ๆมากๆค่ะ แล้วก็แบบฝีมือการแสดงอะไรอย่างนี้ต้องพัฒนาอีกเยอะค่ะ แต่ก็ดีใจที่พี่ๆน่ารักที่ช่วยตลอดเลยค่ะ
เห็นว่าตอนแรกแบบเก่งมากพอรู้ว่าประกบกับพี่แล้วต้อง
อืม
สุดๆค่ะ ใช่ ก็จะมีการเวิร์กช็อปหลายๆรอบมากๆค่ะ แบบ อาจจะมีวันหนึงเวิร์กช็อปกับแม่ชมวันหนึงเวิร์กช็อปกับพี่ซันอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็จะแบบต้องแบบ
อืม
break the ice อะค่ะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ทุกคนเป็น introvert introvert introvert
โอ้โ
มารวมตัวอยู่ด้วยกันใช่ค่ะ
ไม่มีใครคุยกัน อืม
ก็เลยแบบมันจะมีฉากแบบ introvert like a setting เขาให้แบบถ้าสมมติว่าวันนี้ต้องไปเรียนปลุกพ่อให้ได้ แต่พ่ออาจจะอยู่ในสภาพที่ไม่ตื่น
อืม
อ่า
เราต้องทำยังไง
อืม
ก็คือต้องลากอย่าง
อืม
อ่า
เงี้ย แล้วตัวหนูคือหนูจะทำได้ไหมคะ
อืม
เออแล้วหนูทำได้ไหมตอนนั้น
แล้วหนูทำได้ไหม
ทำได้
เอ
อ่าหนูเก่ง
การเล่นหนังในครั้งนี้มันเป็นการที่
อ
ทำได้ไหม
ฝันของเรามันมาไวกว่าที่คิดไหมครับ
ใช่ค่ะจริงๆเราไม่ได้
อืม
expect อะไรเลยค่ะ แล้วก็แบบเหมือนมันเป็นช่วงเวลาที่เราถ่าย GAP แล้วก็ถ่าย Long Live พร้อมกัน แล้วมันยากมากๆตรงที่พอ
อืม
Long Live Love เราต้องตัดผมใช่ไหมคะ แล้วก็ GAP เรายังผมยาว ก็คือต้อง
แบบ ช่องสาม
ต่อ hairpiece หรือว่า
อะไรนะ
วันไหนถ่าย
นี่เรื่องอะไร
GAP ตอนเช้าไป Long Live Love ตอนเย็น หรือว่า Long Live Love ตอนเช้า GAP ตอนเย็นค่ะ
อื
มันต่างกันในรูปแบบของซีรีส์และภาพยนตร์
ม
หนูว่าต่างค่ะ หนูรู้สึกว่าหนังอ่ะมันจะละเอียดกว่า มันจะโฟกัสที่สายตามากๆ
อืม
คือมันจะภาพจอใหญ่ใช่ไหมคะเราจะต้องแบบ
อืม
เล่นคมคมชัดมาก
อืมอืมพอ teaser ออกมาเป็นไงบ้างคะได้เห็นฝีมือตัวเองแล้ว
ๆ หนูคิดว่า ดีค่ะ
เต็ม 10ให้เท่าไหร่ลูก
<laughs>
ให้ตัวเองเท่าไหร่
ตอนนี้เหรอ หนูคงให้9ละกันรอดูอันจริงแต่ว่าเรื่องนี้
เออ
เออ
หนูตั้งใจและพยายาม
อืมอืม
มากๆเลยค่ะ
อืมอืมเรื่องนี้จะได้เห็นเบคแบบพลิก character ตัวเองไหมอืม
ใช่ คือทุกคนจะแบบชินกับ character ที่สดใส
อ่า
ร่าเริงของหนูใช่ไหม แต่ว่านโมก็คือ นิ่ง นิ่งสุดๆ
อ่า
เหมือนไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แล้วก็แบบ
อ่า
เออ
มีเพื่อนไม่กี่คนค่ะ
เออ
สาวนิ่งตาขวาง
อย่าเอ๊ะ
อืม
เออ
ตาขวาง
ตาขวางแบบ
ดุอ่าไรกระดุเออไรกระดุ
เออเออ <laughs> ไรกระดูกเออเออเออ
ไรกระดุ
อย่างซีนอารมณ์
อืมต่างต่างค่ะ
อืมอืม
ต่างตรงที่คือมันภาพยนตร์อะคือแล้วบทอะ มันก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รู้สึกว่าซีรีส์น่าจะเยอะกว่า
อืมอืม
บทมันจะไม่ได้เยอะเท่าซีรีส์แล้วก็ในวันหนึ่ง
เออ
breakdown ก็จะน้อยกว่าซีรีส์ค่ะ
เออจริงๆเราคาดหวังให้แฟนๆชอบตัวนโมขนาดไหนกับเรื่องนี้
หนูรู้สึกว่าทุกคนอะ คือในเรื่องเนี้ยมันจะ relate กับตัวละคร อันหนึ่งอะค่ะเช่นคนนึงอาจจะพี่
อืม
ทีมพี่สติ
อืม
อ่า
คนนึงเมตตา
อืม
แล้วก็คนนึงนะโม
อืม
อืม
มันแล้วแต่ว่ามุมมองของเราอะในเรื่องนั้นอะมันจะเป็นยังไงใช่
อืม
มันจะเอาตัวเองไป relate ได้แน่นอนค่ะ
อืม
เออคาดหวังไหมพอเป็นเรื่องแรกคาดหวังจะทำรายได้แบบถล่มทลายเลยไหมฮะ
โอ้ถ้าเป็นไปได้ก็ดีค่ะ
เออ
ใช่ก็อยากชวนทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะ
เออออนแฟน
เออ
ล่าสุดเห็นสื่อทางสื่ออินเตอร์ทางเกาหลีเอาข่าวเรากับฟิล์ม
ค่ะ
ไปลงด้วย
อืม
ๆเสีย
ไป
แฟนคลับบอกเหมือนโกอินเตอร์ไปอีกขั้นหนึ่ง
ดีใจมากๆเลยค่ะ คือจริงๆ หลังจากแก๊ปจบไปกระแสที่ไปแบบอินเตอร์เยอะมากๆ คือเราได้ไป world tour เราได้ไปมีแบบสื่ออินเตอร์สนใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็คือเราต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่แบบคอยสนับสนุนตลอดเวลาค่ะ
เราพยายามเช็ค
อืม
feedback ยังไงบ้างฮะจากแบบว่าข่าวอินเตอร์
เช็คเช็คตลอดเลยค่ะทั้งคู่เลยค่ะ คือเราจะคอยเช็คแฮชแท็กตัวเองหรือว่าอย่างวันนี้ก็เล่นเล่นเทรนเหมือนกันใช่ค่ะ
เออ
คือมีอะไรก็คอมเมนต์ได้ตลอดค่ะ
นอกจากสื่อเกาหลีแล้วเรามีแบบเห็นแบบประเทศอื่นๆไหมฮะที่แบบ
เออ
หนูเห็นของฟิลิปปินส์ค่ะ
อืม
ฟิลิปปินส์ก็มี ไม่แน่ใจเหมือนเห็นแวบๆของอเมริกาก็มีค่ะ
อืมจริงได้ไปอ่านในเนื้อไหมว่าเออเขาพูดถึงเรายังไงบ้าง
ใช่เขาก็จะพูดว่าthis is like a rising star coming นะคะแบบ
จ้ะ
อ๋อ
น่าจับตามองเนี้ยก็คือ ขอบคุณขอบคุณค่ะ
เออ
ก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะได้ไป world tour แบบเรื่อยๆ
ไปเจอพวกเขา inter fan
ไปไปแน่นอนค่ะ
เลย
หนูจะไปถึงที่สุดเลย
เออหนูจะไปไกลแค่ไหนคะลูก
มี plan หรือยังมี
นู่น
นู้นไปแล้ว
world tour ตอนนี้ทั้งหมดรวมๆแล้วกี่ประเทศ
นู่นเหรอ
ค่ะ
ครับสำหรับเรา
เอ่ม กี่ประเทศแล้วนะ
ถึง20
สามสามสี่คือเรายังไปไม่ครบเลย
ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ประเทศที่ต้องไป
อ่
อืม
เดี๋ยวจะวนกลับไปฟิลิปปินส์ค่ะ
า
อ่า
อืม
ใช่ไปเหมือน feel encore นิดๆใช่
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีเวียดนาม แล้วก็
ค่ะ
อืม
สิงคโปร์แล้วก็ต่อค่ะ
อืมสิ้นเดือนนี้ไปประเทศอะไรนะ
No no สิ้นเดือนนี้ไป ไทเปค่ะ
อ่า
ไทเป แต่ละครั้งที่ไปมันความรู้สึกเป็นไงบ้างเจอ inter fan
ดีใจดีใจมากๆค่ะ คือเหมือนเราเข้าไปแบบประเทศเขาแล้วเขาก็จะมา warm welcome สุดๆ
อืมอืม
แล้วก็แบบ เขาจะรอตั้งแต่airport เลยนะคะ
อ่าใช่
แล้วเราก็จะแบบบางทีก็เจอไม่เจอ เพราะว่ามันก็ดึกมากๆ ตอนที่เราไปถึง
อืม
แล้วก็เขาก็จะแบบคอยส่งกำลังใจมาเสียงกรี๊ดอะไรเงี้ยคือน่ารัก
เจอเซอร์ไพรส์ทุกประเทศที่เราไปเลยนะ
อืม
เจอเขาก็จะทำอะไรที่แบบเป็นประเทศของเขา เช่นแบบ ตอนที่ไปจีนเขาก็ร้องเพลงจีนให้ฟัง
อ่า
ไปฟิลิปปินส์เขาก็ร้องเพลงฟิลิปปินส์ให้ฟังค่ะ
อืม
เออ
อืม
อืมน่ารัก
เออ
น่ารัก
แล้วล่าสุดเห็นบอกว่าความฮอตมันไปไกลมากยอด
นะ
follow IG ของเราทะยานสู่
1.8 ล้าน
1.8 ล้าน
หนึ่งจุด <laughs> ใช่ค่ะ คือก็ again ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่สนับสนุนแล้วก็แบบคอย support ในทุกๆทุกๆเรื่องเลยค่ะ แล้วก็เราก็ค่อยๆเติบโตไป จริง ๆ ตอนนั้นที่ถึงล้านเราก็ตกใจมากๆ เพราะว่าไม่คิดว่าเราจะมีแบบ that moment ที่แบบ โอ้ you follower 1 million นะ คือแค่นี้ก็โหดีใจเกินที่จะพูด
อืม
อย่างจะ
ได้แล้วค่ะ
800,000 ที่เพิ่มมานี่มันจำนวนประมาณกี่
อืม
ก็
อะไรนะคะ
800,000
โอ้โหแป๊บแป๊บเดียวเลยค่ะ ใช่
เบคกี้รีเบคก้าที่ซี
สอง สองสามเดือนมั้งคะ
ว้าว
ใช่คือแต่ว่าจะบอกว่าแฟนคลับคือน่ารักสุดๆ คือเขาจะคอยโปรโมทเราในทุกๆช่องทาง วันนี้ก็มีทำป้ายแบบ แล้วก็ใส่ IG Twitter อะไรเงี้ยให้ติดตาม
อืม
อืม
อะไรนะคะ
ต่อไปเยอะขึ้น2 ล้าน3 ล้านอะไรอย่างนี้
Maybe maybe ต้องรอดูค่ะ
อย่างเมื่อก่อนนี้ก่อนหน้านี้เราค่อนข้างเป็นคนตอบคอมเมนต์กับแฟนคลับเกือบทุกคนไหมครับ
เออ
จริงๆอ่ะหนูเป็นคนที่ interactive กับแฟนคลับตลอดเวลาอยู่แล้ว คือถ้าเวลาว่างหนูก็จะเข้าไปคุยใน Line Chat หรือว่าหนูทำเป็น broadcast channel ใน IG หรือเข้าไปใน Weibo คือหนูจะแบบไปทุกๆช่องทาง เพราะหนูรู้สึกว่า อยากอยู่กันแบบครอบครัว
ได้
แบบ safe zone ของกันและกันค่ะ
กลัวจะตอบไม่ทันไหมฮะเพราะมันเยอะ
เบคส่วนนักศึกษา
คือมันอาจจะไม่ได้ตอบแบบคอมเมนต์แบบ ทุกอันไม่ได้แล้ว แต่ว่าถ้าอย่าง broadcast IG ใช่ไหมคะ มันจะแบบ ส่งมาแล้วเขาก็จะเห็นหมดเลยค่ะ
เรามีช่องทางในการพูดคุย
ใช่ เหมือนLINE Square ก็จะเป็นของไทยbroadcast IG ก็จะเป็นของ Interfan แล้วก็ Weibo ก็จะเป็นของจีนค่ะ
ครับ
โอเค